สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง อัมพรสว่างแดนดินครับพี่น้อง <coughs> สวัสดีครับเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ เพื่อนใหม่ฝากคอมเมนต์มาด้วยครับเด้อใต้คลิปเดี๋ยวอัมพรสิไปต่อไปยามสองสามมือครับ เพื่อนเก่าก็ให้กำลังใจไปโดนๆครับพี่น้อง อัมพรสว่างแดนดินยินดีต้อนรับทุกคนครับ ถ้าเพื่อนๆบ่ว่างบ่เป็นหยังครับเดี๋ยวอัมพรสิไปเยี่ยมไปยามเอง เมื่อเนี่ยอัมพรสิพามาเบิง การก่อสร้างทางด่วนสายพระรามสามบ้านแพ้วครับพี่น้อง ช่วง ต่างระดับบางขุนเทียนครับ จากบางขุนเทียนมาสมุทรสาครพี่น้องไว้ที่เป็นยังไง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยครับพี่น้องเด้อ ไปครับเบิ่งบรรยากาศน้ำกัน เบิ่งบรรยากาศการ สร้างทางด่วนพี่น้อง พระรามสามบ้านแพ้ว ช่วง ต่างระดับบางขุนเทียนครับพี่น้อง พระรามสองยุคใหม่ครับพี่น้อง บรรยากาศเว้ย จะเลื่อนเลยพี่น้องคุณนะ ถนนพระรามสองนี่หนึ่งสองสาม สี่ห้าหก หกช่องจราจรไปกับทางบนอีก หกช่อง สิบสอง สิบแปดครับพี่น้อง สิบแปดช่องจราจร เอ้ยการก่อสร้างเพิ่น ได้หลายแล้วพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับช่องอัมพรสว่างแดนดินครับ อัปเดตการก่อสร้างครับทางด่วนพระรามสาม บ้านแพ้วพี่น้อง อันนี้คือขาออกนะครับขาออกเดี๋ยวเพิ่งขาเข่าด้วยเองไง รถขี่หลายรถสิติดบ่ โอ้เพิ่นสร้างได้หลายอยู่พี่น้อง คุณขาเข่าครับ ขาเข้ากรุงเทพได้พี่น้อง มาจากมหาชัยเข้ากรุงเทพครับ อันนี้ฟังจากมหาชัยครับสมุทรสาครครับ ขาเข้ากรุงเทพพี่น้อง ทางด่วนครับพระรามสอง บ้านแพ้วครับ ถนนพระรามสองยุคใหม่พี่น้องเอ้ย กดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับอัมพรสว่างแดนดินพาเบิ่งความคืบหน้าครับ การก่อสร้าง พระรามสามบ้านแพ้วพี่น้อง เบิ่งนะครับ โอ้โห สั่งได้หลายเลยพี่น้อง สั่งได้หลายสั่งได้หลาย ขึ้น หนึ่งสองสองช่องสี่ช่องจราจรไปครับพี่น้อง อัปเดตล่าสุดครับ สิงหาคมครับ อัมพรสว่างแดนดิน พาเบิงการก่อสร้าง สายพระรามสามบ้านแพ้วพี่น้อง ได้หลายได้ครับเนี่ย โอ้พระเจ้าสั่งถือว่าสั่งเร็วครับ ลงภาคใต้นี่โอ้ยบ่ต้องห่วงเลยพี่น้องเอ้ย สบายปานยัง กูน่ะ ฟังเนี่ย พระรามสามบ้านแพ้วพี่น้อง ตอนอยู่พระรามตอนนี้อยู่ต่างระดับพระรามสองพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ไกลๆพุ่นอ่ะ สร้างได้หลายดิพี่น้อง ไปครับพ่อไปตามกันต่อ ไปเบื้องก้ามพ่อนครับว่าเขาสร้างฮอดไซแล้ว ล่าสุดสิงหาคมสิเป็นจังไดใกล้สิได้ใส่แล้วบ่ ย่ำได้สิแล้วไปพี่น้องไปเบื้องน้ำกัน ปาทิโท พี่น้อง ทางด่วนสายพระรามสามบ้านแพ้ว เพิ่นสร้างได้ขนาดนี้ล่ะพี่น้องเอ้ยล่าสุดครับผม เจ้าเจ้าพี่น้องเจ้า เป็นสร้างได้หลายเลยพี่น้อง ยาวเลยครับผมเห็นบอกคุณ ทางด่วนสายพระรามสามบ้านแพ้วพี่น้อง อันนี้คือถนนพระรามสองครับฟังขาออกครับพี่น้อง ไปมหาชัย สั่งได้หลายพี่น้องสั่งได้หลาย โอ้งามงามงาม ใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้ว มาดูน้ำกัน ว่าเป็นสีแล้วมือไหน ไปครับพี่น้อง ตามไปเบิ่งก้ามพอนกัน สั่งแล้วแล้วนี่โอ้ยลงใต้นี่สะดวกสบายนะครับพี่น้องเนี่ย ถนนพระรามสองครับช่วงไปมหาชัย ทางด่วนบ้านแพ้ว พระรามสามบ้านแพ้วพี่น้องไปไปไปเบิ่งน้ำกันครับจะพาเปลี่ยนหนีเด้อยังบ่ยังบ่ยังบ่เบิดอยู่เด้ยังมีไปตอนน่าสนใจหลายอยู่ไปพี่น้องไป โอ้ยสร้างได้หลายแล้วพี่น้องเอ้ย จักหน่อยก็ได้ใส่อะไรครับเนี่ย มึงเนี่ย โอ้ยครับ กดไลค์พี่น้องกดไลค์ กดแชร์กดแชร์ กดติดตามครับกดติดตาม พรพระเบิง ทางด่วนครับ พระรามสามบ้านแพ้วพี่น้อง ตอนนี้ยังอยู่ในเขตกรุงเทพอยู่นะครับเนี่ย เบิ่งมาสร้างนี่พี่น้อง สร้างได้หลายหลายคนน่ะเอ้ยงามๆเนี่ย คุณน่ะ แต่ละช่วงแต่ละตอนนี่พี่น้อง เป็นแยกกันเป็นแบ่งกันสร้างนี่พี่น้อง เนี่ยสิเป็นด้านแรกว่าพี่น้องเนี่ยด้าน ด้านเก็บเงินด้านแรกว่าครับเนี่ย โอ้โหพี่น้อง แจมแจมเลยครับพี่น้อง ได้หลายแล้วได้หลายแล้ว สั่งได้หลายแล้วพี่น้อง โอ้ครับ สวยงามพี่น้อง ลงใต้เดี๋ยวสบายพี่น้องบ้านเนี่ย ไปครับไปเบิ้งกันต่ออย่าฟ้าไปเด้ออย่าฟ้าหนีเด้อ มาเบิ้งกันต่อพี่น้องมาเบิ้งกันต่อ การก่อสร้าง สายพระรามสามบ้านแพ้วพี่น้อง โอ้สร้างได้หลายพี่น้องลงใต้สะดวกได้ครับบัดนี้ จำจำครับพี่น้อง อันนี้สิเป็นด้านเก็บเงินบ่ครับเนี่ย เราจะเป็นด้านนะพี่น้องเนี่ย ด้านเก็บเงิน เส้นพระรามสามบ้านแพ้วพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องอัมพร สว่างแดนดินครับ ก่อสร้างตามกันต่อครับพี่น้อง กันต่อครับกับทางด่วนสายพระรามสามบ้านแพ้วพี่น้อง ตามกันต่อกันพรครับ อัปเดตการก่อสร้าง ไปฮอดไซแล้วพี่น้อง โอ้ยใกล้แล้วพี่น้องใกล้สิได้ไส้แล้ว พระรามสามบ้านแพ้วพี่น้อง เดี๋ยวเนี่ยโอ้ยสะดวกเลยครับพี่น้อง ไปครับ ตามกันพร้อมกัน สั่งได้หลายแล้วพี่น้องสั่งได้หลายแล้ว พระรามสามบ้านแพ้วพี่น้อง ตรงนี้พุ่นน่ะเอ้ย แจ๋วพี่น้องแจ๋วแจ๋ว การงานสร้างครับ ทางด่วนพระรามสามบ้านแพ้วพี่น้อง อยู่ในแนว ถนนพระรามสองครับพี่น้อง ในแนวถนนพระรามสอง สั่งได้หลายเลยพี่น้อง อัปเดตการก่อสร้างครับ พระรามสามบ้านแพ้วพี่น้องเอ้ย มันแล้วนี่คือสีงามครับ จุดเช็คอิน มาถ่ายลงถ่ายรูปพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ขึ้นคือสีงามครับพี่น้อง สร้างพ่วงไป กินเร็วครับ จำจำพี่น้องจำ จำจำพระรามสามบ้านแพ้ว อัปเดตก่อสร้างครับ ไปเบิ่งน้ำกันเลยครับพี่น้อง พระรามสามบ้านแพ้วพี่น้องเอ้ย ทางด่วนสายพระรามสามบ้านแพ้วพี่น้อง ความคืบหน้าได้ก็ได้หลายเลยพี่น้อง ลงใต้เนี่ยสบายได้ครับพี่น้องเนี่ยพุ่นน่ะ แจมแจมครับ โอ้มัน กำลังการงานสร้างเลยพี่น้องเอ้ย หลายหมื่นล้านว่าซ่านเพิ่นว่า พุ่นน่ะ เบิ่ง อัปเดตการก่อสร้างล่าสุดพี่น้อง ก้ามพรสว่างแดนดินครับ ว่าเป็นยังไง เห็นว่าพี่น้องโอ้แจมแจมแจมครับ แจมพี่น้องแจมแจม สวยงามเลย สร้างได้หลายพี่น้องสร้างได้หลาย ทางด่วนครับสายพระรามสามบ้านแพ้วพี่น้อง จากช่วง ตั้งระดับบางขุนเทียนพี่น้อง มาหอด ทางทางรถไฟพี่น้อง สันพระรามสองครับ เลี้ยวเลี้ยวในสิโอ้ยลงไต่สบายเลยพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยนะครับพี่น้อง อยากให้ก้ามพรสว่างแดดดิน อัปเดตการก่อสร้างล่าสุดครับพี่น้อง พระรามสามบ้านแพ้วขอบคุณครับทุกการติดตาม พบกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ